สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่สิบสามเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเนาะค่ะของวันที่สิบสาม สวัสดีก่อนอื่นก็สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องอาจารย์แอลช่องน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็อาจารย์ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเนาะค่ะอาจารย์ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝาก ช่องอาจารย์นะคะ อาจารย์ขอเว้าที่มาที่ไปของช่องอาจารย์หน่อยเนาะค่ะเนาะ ช่องอาจารย์เนี่ยค่ะอาจารย์เพิ่งมาทำคลิปตัวเลขในงวดวันที่สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคลิปที่อาจารย์ลงไปแต่ละคลิปเนี่ยค่ะ ตัวเลขยังไม่ออกนะคะคือตัวเลขยังไม่ออกนะตัวเลขจะไปออกวันที่สิบหก สิงหา สองห้าหกเจ็ดเด้อค่ะที่มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า ให้เลขก็ไม่ถูก แล้วยังจะพูดเยอะอีกนะคะ ซึ่งอาจารย์ให้เลขเลขยังบ่ออกเด้อค่ะเด้อเลขยังไม่ออกนะคะ คือตัวเลขอะค่ะเป็นเพียงแค่แนวทาง ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ อาจารย์ก็มีหน้าที่นำเสนอตัวเลขที่เพิ่นฝากมาเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ก็มีหน้าที่เสนอนำตัวเลขที่เขาฝากมาลงช่อง และมีคนคอมเมนต์บอกอาจารย์ว่า เลขไม่มีที่มา ไม่มีที่มาหรือที่ไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าอาจารย์ว่ามีเลขมีที่มามีที่ไปอาจารย์ก็คงจะเขียนตัวเลขและลงคลิปไม่ได้แต่คลิปนั้นนะคะมันมีคลิปหนึ่งที่อาจารย์ผิดพลาดเพราะว่าอาจารย์เพิ่งลงคลิปครั้งแรกเนาะค่ะเนาะอาจารย์ก็นั่นนะคลิปนั้นน่าจะเป็นคลิปที่สามหรือเปล่าน่าจะเป็นคลิปที่สามหรือที่สี่อาจารย์ก็จำไม่ได้ แต่ว่าอาจารย์นะคะ เพิ่งมาหัดลงทำคลิปตัวเลขแต่ตัวเลขมีที่มาแน่นอนนะคะแต่ทำไมอาจารย์ไม่ได้สัมภาษณ์อาจารย์ไม่ได้สัมภาษณ์ผู้ใดทั้งนั้นเด้อค่ะ คนที่สัมภาษณ์กับอาจารย์ได้นั่นคืออาจารย์อยู่ที่บ้านเพราะว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ดูดวงนะคะอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ดูดวงศาสตร์ตัวเลข อาจารย์เป็นอาจารย์ที่ดูดวงศาสตร์ตัวเลขบวกไพ่ยิปซี เอออาจารย์ดูตัวเลขสี่ตัวท้ายนะคะ แต่ใครเพิ่งเห็นอาจารย์อยู่ในช่องช่องบ้านสีแดงใช่ค่ะเพราะอาจารย์อยู่ช่องบ้านสีแดง แต่อาจารย์นะคะทำคลิปอยู่บ้านตอตอค่ะอาอาจารย์ ไลฟ์สดอยู่บ้านตอตอเกี่ยวกับการดูดวงนะคะแต่ มีลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์มากมายที่เขาบอกว่าอาจารย์ ทำไมอาจารย์ไม่ไปทำช่องตัวเลขมั่งคะหนูอยากให้อาจารย์ทำมั่งจังเลยเพราะตั้งแต่ชีวิตหนูเปิดดวงกับอาจารย์มาชีวิตหนูประสบความสำเร็จ จากที่หนูไม่มีหนูมีจากที่หนูไม่เคยไม่เคยคือไม่เหลืออะไรเลยหนูได้บ้านได้รถพร้อมที่ดินเนี่ยค่ะแต่ทำไมอ่ะมีมีรีวิวให้ดูไหมไม่มีค่ะอาจารย์จะไม่มีรีวิวนะ สำหรับอาจารย์มองว่าอาจารย์ไม่จำเป็นต้องทำรีวิว อาจารย์มีปากต่อปากและบอกกันมาและอาจารย์รับรู้คนที่เขารู้เขาก็รับรู้ค่ะเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจคนที่รีวิวอ่ะนั่นคือส่วนของคนรีวิว แต่ทุกคนอาจจะชอบการรีวิวหรือทุกคนอาจจะชอบที่ ก็เหมือนอาจารย์มาบอกตัวเลขเนี่ยค่ะทุกคนอาจจะชอบตัวเลขที่ ให้มานั่งวิเคราะห์ตัวเลขให้มานั่งว่าอ่ะตัวนั้นมาตัวนี้มาตัวนี้วิ่งไม่วิ่งอาจารย์ไม่วิเคราะห์นะคะเพราะอาจารย์มีแนวทางมาอาจารย์ก็โชว์แนวทางเข้าไปเนาะค่ะเนาะนี่คือบอกที่ไปที่มาของอาจารย์เนอะค่ะและอาจารย์ไม่ได้ไม่มีโอกาสที่แบบได้ต้องเดินไปสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้อาจารย์มีแค่ได้ไปทุ่งนาบ้านอาจารย์ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าอาจารย์มีคิวดูดวงเยอะนะคะอาจารย์บอกได้เลยว่าคิวดูดวงเยอะแต่อาจารย์อยากมาทำคลิป ทำช่องคลิปตัวเลขเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่ชอบตัวเลขเพราะอาจารย์มาในศาสตร์ตัวเลขอาจารย์เลยชอบตัวเลขอาจารย์ก็มาลงถ้าถ้ามันมีตัวเลขเยอะ เราก็ไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเอาแต่เราดูก็ดูไปแบบนี้ค่ะเราไม่ชอบเราก็ผ่านประมาณนี้เองนะคะ แต่บอกที่ไปที่มาก่อนมีคนคอมเมนต์ว่าอาจารย์แต่อาจารย์อาจารย์ไม่ว่าเขานะเพราะสำหรับอาจารย์คิดดีทำดีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น นะคะถามว่าช่องอาจารย์จะโตไหมอาจารย์ก็อยากให้โตนะแต่ว่า อาจารย์ก็ทำทำงานหลายอย่างอาจารย์คือดูดวงด้วยรับดูดวงทางโทรศัพท์ไหนจะดูดวงที่เขามาที่บ้านนะคะอาจารย์ก็มีเวลาที่จะไปสัมภาษณ์แต่อาจารย์อยากทำคลิปช่องหวยถ้าใครชอบอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปดีๆเพราะเวลาอาจารย์มาพูดเรื่องตัวเลขอาจารย์ก็จะพูดเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะคะวันนี้ จะเป็นตัวเลขของคนที่มีสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนคือเลขแปด สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนคือเลขแปดบางคนนะคะฟังคลิปอาจารย์ไม่จบแต่คอมเมนต์ว่าอาจารย์แล้วถ้าคุณอยากรู้เคล็ดลับดีๆให้คุณเข้าไปฟังให้จบ ให้คุณฟังให้จบนะคะแล้วคุณจะรู้เคล็ดลับดีๆจะมีแต่เคล็ดลับดีๆวิธีแก้ไขแบบไหนแบบไหนแต่ตอนนี้อาจารย์พูดเคล็ดลับใครที่มีสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน จากศูนย์ อ่ะจากหนึ่งก่อนนะคะหนึ่งถึงศูนย์นะคะจากหนึ่งถึงศูนย์นะ จากหนึ่งถึงศูนย์นะคะตอนนี้อาจารย์พูดถึงเลขแปดแล้วเหลือเก้ากับศูนย์วันนี้จะเป็นของเลขแปดนะคะใครที่มีสี่ตัวท้ายเลขแปด ไม่ใช่เลขท้ายบัตรประชาชนนะสี่ตัวท้ายเลขแปดนะคะคือสี่ตัวท้ายเนี่ยที่จะอยู่ท้ายเนี่ยค่ะเป็นสี่ตัวเนี่ยใครมีเลขแปดฟังนะคะ ใครมีเลขแปดฟังนะ วาสนาดี ดวงดี ดวงเป็นเศรษฐี ดวงเป็นเศรษฐีนะคะ จะมีบ้าน จะมีรถสำหรับคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนที่มีเลขแปดนะตอนนี้อาจารย์ยังไม่ได้พูดตัวเลขนะคะ ใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเลขแปดนะคะการเงินความมั่งคั่งความร่ำรวยเป็นเศรษฐี ชีวิตดีคนที่มีสี่ตัวท้ายที่มีเลขแปดนะแต่เดี๋ยวจะฟังไปเรื่อยๆนะคะฟังคลิปไปเรื่อยๆแปดอยู่กับอะไรที่มันไม่ดีแปดอยู่กับตัวไหนแล้วมันไม่ดีแต่ตอนนี้เป็นเคล็ดลับของคนที่มีเลขแปดนะคะคนที่มีเลขแปดนะคะ การเงินการงานความมั่งคั่งความร่ำรวยวาสนาดีดวงเป็นเศรษฐีนะคะของคนที่มีเลขแปดนะ ให้ทำบุญนะคะให้ทำบุญนะคะสำหรับแม่หมอนะให้ทำบุญถวายนะคะปล่อยปลาปล่อยชีวิตถวายโลงศพนะคะนี่ของเคสแม่หมอนะคะตอนนี้แม่หมอจะมาขอพูดเรื่องตัวเลขนะคะของเลขพ่อเสม เลขพ่อเสมพ่อเสมได้มาถามว่าพ่อเสมได้มาจากไหน อาจารย์ไม่รู้นะแต่พ่อเสมบอกว่าอาจารย์พ่อเสมอยากให้อาจารย์ลงตัวเลขให้หน่อยครับ ตัวเลขมีสองคู่แค่สองคู่อาจารย์ของอาจารย์จะไม่มีตัวเลขเยอะแล้วคนที่บอกว่าตัวเลขไม่มีที่มาที่ไปค่ะอาจารย์เรียนศาสตร์ตัวเลขนะคะอาจารย์จะรู้เลขที่มาที่ไปนะคะแต่เวลาลงคลิปตัวเลขอะค่ะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะมากกระจัดคัดก็ผ่านแต่ถ้าใครเข้ามาดูคลิปอาจารย์จนจบจะได้เคล็ดลับดีๆไป จะได้เคล็ดลับดีๆไปจากคลิปอาจารย์แต่ว่าคอมเมนต์ว่าอาจารย์เบ้าหลายอุบาทเนาะเบ้าหลายโพดประมาณเนี้ยเนาะค่ะอาจารย์ยังเป็นต้องพูดเยอะนะคะเพราะว่า กฎของพี่ YouTube อะค่ะเขาให้พูดให้ได้แปดนาทีอาจารย์ก็เลยขอพูดนะคะ เลขคุณ เลขคุณเลขพ่อเสมเนาะค่ะเนาะเลขพ่อเสมนะคะมีสองคู่เองนะคะ อ่าแคปหน้าจอนะคะมีมีคนให้มานะคะพ่อเสมเอามาฝากให้ลงช่องนะคะพ่อเสมได้มา เลขหน่อยคู่นะคะเลขหน่อยคู่ ใครที่อยากวางแนวทางกับช่องอาจารย์นะคะมีเบอร์โทรติดต่อนะคะอยู่ในคลิปนี้นะคะ ก่อนที่เก็บคลิปจบคลิปนี้นะคะก่อนที่จบคลิปนี้ขออวยพรให้สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จใครที่มาดูคลิปอาจารย์ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีและได้เคล็ดลับดีๆไปสวัสดีค่ะ